สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง บทที่ห้า เรื่องการคูณนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณตอนที่สอง โดยเรียนกับคุณครูปอยเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ เรามาดูกันตัวอย่างแรก แม่ซื้อซาลาเปา สามลูก แต่ละลูกราคาเท่ากัน แม่จ่ายเงินทั้งหมด สิบห้า บาท ซาลาเปาลูกละกี่บาท อ่ะ ดูนะคะ โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าซาลาเปาลูกละกี่บาท โจทย์บอกก็คือส่วนแรกของโจทย์นะคะ ที่โจทย์กำหนดมาให้ แม่ซื้อซาลาเปาสามลูก แต่ละลูกราคาเท่ากัน แม่จ่ายเงินทั้งหมด สิบห้า บาท ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราก็จะได้ว่า เอ๊ะ สามคูณกับจำนวนใดได้ สิบห้า เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้ สามคูณกับช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สิบห้า เพราะเราไม่รู้ว่าซาลาเปาลูกละกี่บาท แต่เราซื้อสามลูก ใช่ไหมคะ เราก็จะหาคำตอบได้โดย การท่องสูตรคูณ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด เอ๊ะ มันคือเลขสิบห้า เราก็ต้องมาดูสูตรคูณตรงนี้ มีเลขสามแล้ว มีเลขสิบห้าแล้ว ขาดเลขห้า ดังนั้นจากสูตรคูณแม่สามจะได้ว่า สามคูณห้าได้สิบห้า ดังนั้น สามคูณห้าก็จะเท่ากับสิบห้านั่นเองค่ะ ดังนั้นเรารู้แล้วว่าซาลาเปาราคาลูกละเท่าไหร่ลูก ซาลาเปาราคาลูกละ ห้าบาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ตัวอย่างที่สองนะคะ ครูจัดโต๊ะห้าแถว แถวละเท่าเท่ากัน ครูต้องใช้โต๊ะแถวละกี่ตัว จึงจะได้โต๊ะทั้งหมดหนึ่งร้อยตัว โจทย์ถามว่า ครูจะต้องเนี่ยจัดโต๊ะแถวละกี่ตัว ส่วนโจทย์บอกบอกว่า ครูจัดโต๊ะห้าแถวแถวละเท่าเท่ากันนะคะ ครูจะจัดได้โต๊ะทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวเนี่ยจะต้องจัดทั้งหมดกี่แถว อันนี้คือส่วนที่โจทย์บอกในส่วนแรกก็คือครูจัดโต๊ะห้าแถวแถวละเท่าๆกัน จึงจะได้โต๊ะทั้งหมดหนึ่งร้อยตัว นี่คือส่วนที่โจทย์บอก ต่อไปเราก็มาหาคำตอบกันนะคะ เด็กๆ วิธีการคิดก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ประโยคสัญลักษณ์ ห้า คูณกับจำนวนใด เพราะเราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าจะต้องจัดแถวละกี่ตัว เท่ากับหนึ่งร้อย วิธีการคิดก็จะท่องสูตรคูณแม่ห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ เอ ปรากฏว่าตัวนี้ใช่ไหมคะ หลักการท่องสูตรคูณ ห้าคูณสองเท่ากับสิบ แต่ตัวนี้เป็นหนึ่งร้อย เนื่องจากห้าคูณสองเนี่ยได้สิบ ดังนั้น ห้าคูณกับจำนวนใดถึงจะได้หนึ่งร้อย ก็คือ ยี่สิบ นั่นเอง ถูกไหมคะ หลักของการคูณจำนวน สิบ ยี่สิบ สามสิบ เหมือนที่ครูปอยได้สอนไปแล้วนะคะ ก็จะได้คำตอบว่า ครูจะต้องทำไมลูกจัดโต๊ะแถวละกี่ตัวคะ ยี่สิบ ตัวนั่นเอง อ่ะ ต่อไปเรามาดูกันต่อนะคะ ในตัวอย่างที่สาม แก้วตาซื้อดินสอสี่กล่อง แต่ละกล่องมีดินสอเท่ากัน เทรวมกันนับได้ สี่สิบแปด แท่ง แต่ละกล่องมีดินสอกี่แท่ง โจทย์ถามว่า แต่ละกล่องมีดินสอกี่แท่ง โจทย์บอกว่าแก้วตาซื้อดินสอสี่กล่อง แต่ละกล่องมีดินสอเท่ากัน เทรวมกันนับได้ สี่สิบแปด แท่ง การคิดนะคะ เราก็มาดูแนวคิดกัน ประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่าจำนวนกล่องใช่ไหมคะ จำนวนกลุ่มอยู่ข้างหน้าก็เอาจำนวนกล่องมาใส่ก็คือ สี่ คูณกับสมาชิกที่อยู่ในกล่องเรายังไม่ทราบใช่ไหมคะ ว่าในกล่องเนี่ยมีดินสอกี่แท่งก็ใส่เป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้ เท่ากับ สี่สิบแปด จากนั้นจากสูตรคูณแม่ สี่ สี่คูณสิบได้ สี่สิบ สี่คูณสิบเอ็ดได้ สี่สิบสี่ สี่คูณสิบสองได้ สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
นะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ สี่คูณช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สี่สิบแปด ขาดจำนวนอะไรไปคะ
สิบสองสอง
ขาด
สองค่ะ
ค่ะ
ก็จะใส่ สิบสอง ลงไป ดังนั้นแต่ละกล่องมีดินสอ สิบสอง แท่ง จำนวนกลุ่มอยู่ข้างหน้า คูณด้วยจำนวนสมาชิกที่อยู่ในกล่อง โอเคนะคะ ต่อไปเรามาดูกันต่อในตัวอย่างที่สี่ นมสดแต่ละแพ็คมีหกกล่อง ต้องการซื้อกี่แพ็ค อ่ะ ต้องซื้อกี่แพ็คจึงจะได้นมสด สี่สิบแปด กล่อง ถ้าเรามองเรายัง เรารู้กลุ่มหรือยังคะ โจทย์ถามว่าต้องซื้อกี่แพ็ค รู้จักแพ็คไหมลูก ก็คือ
รู้จัก
เคยเห็นใช่ไหม เคยไปซื้อนมกับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ย ก็จะซื้อนมยกแพ็ค
ใช่ค่ะ
แพ็คหนึ่งก็จะมีประมาณหกกล่อง สิบสองกล่อง แล้วแต่ยี่ห้อ
ถูกเลย
นะคะ ก็คือซีลด้วยถุงพลาสติกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบางทีก็เป็น
โจทย์บอกว่านมสดแต่ละแพ็คมีหกกล่อง จะได้นมสดจึงจะได้นมสดสี่สิบแปดกล่อง แต่ไม่รู้ว่าว่ามีกี่แพ็ค
ครับ
การคิดนะคะ ประโยคสัญลักษณ์จะได้ เอ กี่แพ็คไม่รู้เอาไว้ข้างหน้า คูณด้วยหก หกคือสมาชิกที่อยู่ในแพ็คนั้น ถูกไหมคะ คือจำนวนกล่องเท่ากับสี่สิบแปด ดังนั้นนะคะ จากสูตรคูณแม่หก หกคูณหกได้ สามสิบหก หกเจ็ด สี่สิบสอง หกแปด
สี่สิบ
สี่สิบแปดครับ
นะคะ
สี่สิบแปด
ดังนั้นช่องสี่เหลี่ยมคูณหกเท่ากับสี่สิบแปด ก็ต้องใส่เลขอะไรคะ
ต้องใส่แปด
เลขแปดนั่นเองค่ะ
แปด
ครับ
ก็จะได้คำตอบว่าจะต้องซื้อนมสดทั้งหมดกี่แพ็คลูก
แปด
แปดแปด
แปดแพ็คนั่นเอง
แปดค่ะ
แปดแปดครับ
ค่ะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ จำนวนกลุ่มอยู่ข้างหน้าคูณด้วยกับจำนวนสมาชิกนะคะ นี่คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณตามเครื่องหมาย แต่ตามความหมายของการคูณนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันต่อ สรุปสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ
หนูชื่อได้เรียนรู้
ก็คือการแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหานะคะ แล้วหาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วย ต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหนึ่งสี่ พร้อมๆกันค่ะ แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหนึ่งสี่ โจทย์ปัญหาการคูณตอนที่สอง เด็กๆเปิดหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ค่ะ อ่ะ มาดูกันในข้อที่หนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่ง แม่ซื้อมะนาว ห้าสิบผล ราคาผลละเท่าๆกัน แม่จ่ายเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยบาท มะนาวราคาผลละกี่บาท เอ๊ะ แม่ซื้อมะนาว ห้าสิบผล ราคาผลละเท่าๆกัน ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า ห้าสิบ คูณกับราคาเราไม่รู้ว่าผลละเท่าไหร่ เราใส่ช่องสี่เหลี่ยมไว้ก่อน เท่ากับ หนึ่งร้อย เขียนลงไปนะคะ จากนั้นเรามาหาคำตอบโดยการท่องสูตรคูณหรือใช้เทคนิคการเทียบจำนวน ห้าสิบคูณหนึ่งเท่ากับห้าสิบ ดังนั้น ห้าสิบคูณสองเท่ากับหนึ่งร้อย มาจากแม่ห้านะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ นะคะ แล้วเติมศูนย์เข้าไปนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น ห้าสิบคูณสองเท่ากับหนึ่งร้อย ดังนั้นมะนาวราคาผลละเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสองบาท
มะนาวราคาผลละสองบาทนั่นเองค่ะ
สองบาทครับ
อ่ะ ค่ะ เด็กๆเขียนลงไปนะคะ ประโยคสัญลักษณ์สองบรรทัดเลยนะคะ แล้วก็มีคำตอบด้วย ในบรรทัดแรกจะยังไม่หาคำตอบ หาคำตอบใส่ในบรรทัดที่สองนะคะ
ครูก็คือเรียกห้องน้ำครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะมาดูข้อที่สอง น้ำดื่มหนึ่งลังมียี่สิบสี่ขวด เรียงเป็นแถวแถวละหกขวด น้ำดื่มลังนี้มีกี่แถว อ่ะ เด็กๆดูนะคะ ประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่า เราไม่รู้ว่ามีกี่แถว แต่แถวละหกขวดก็จะได้ช่องสี่เหลี่ยม คูณหกเท่ากับยี่สิบสี่ เราสามารถหาผลลัพธ์ได้โดยการท่องสูตรคูณแม่หก อ่า เราก็ท่องสูตรคูณแม่หกนะคะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่
ยี่สิบ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ครับ
ดังนั้นตัวเลขที่จะเอามาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเลขสี่นั่นเองนะคะ ก็จะได้สี่คูณหกเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ น้ำดื่มลังนี้มีสี่แถว อ่ะ ก็จะได้ว่าน้ำดื่มลังนี้มีสี่แถวค่ะข้อที่สองแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูกันต่อในข้อที่สาม แม่จัดดอกบัวเป็นกำ กำละสามดอก แม่ใช้ดอกบัวไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดดอก แม่จัดดอกบัวได้กี่กำ เขาถามว่าได้กี่กำ กำแสดงให้เห็นถึงการเป็นกลุ่ม ดังนั้นเราไม่รู้กลุ่ม ก็จะใส่ช่องสี่เหลี่ยมไว้ข้างหน้า คูณกับสมาชิกกำละสามดอกก็จะเอาเลขสามมาใส่ ช่องสี่เหลี่ยมคูณกับสามเท่ากับยี่สิบเจ็ด เราหาคำตอบได้โดยการท่องสูตรคูณแม่สาม สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเอาเลขเก้ามาใส่ เพราะว่าสามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดนั่นเองค่ะ แม่จัดดอกบัวได้เก้ากรัม เด็กๆเขียนลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูกันต่อ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปด สลับข้อกันเนาะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งก่อน พ่อปลูกกล้วยยี่สิบห้าต้น ปลูกเป็นแถวแถวละสองต้น พ่อปลูกกล้วยทั้งหมดกี่แถว อ่ะ เด็กๆดูนะคะ เขาถามว่า
ต้นครับ
พ่อปลูกกล้วยทั้งหมดกี่แถว อ่ะ เด็กๆวงรอบสิ่งที่โจทย์ถามและขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก นะคะ ก็จะหาคำตอบโดยการท่องสูตรคูณแม่ ห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ก็จะได้
ครับ
คือพ่อปลูกกล้วยทั้งหมด ยี่สิบห้า อ่าได้ทั้งหมดห้าแถวนะคะ เพราะห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้าค่ะ
ง่วงเขานอนเลยไม่ได้เรียนครับ
หมวกครับ
ต่อไปนะคะ มาดูกันต่อในข้อที่สอง ยายซื้อเทียนหอม แปดสิบแปด เล่ม จัดใส่กล่องกล่องละเท่าเท่ากัน ได้แปดกล่อง แต่ละกล่องมีเทียนหอมกี่เล่ม อ่ะดูนะคะ
สิบเอ็ดค่ะ
อ่า เด็กๆตอบว่าเป็นสิบเอ็ด เพราะเด็กๆท่องสูตรคูณแม่ แปด
แปดครับ
เด็กๆวงรอบสิ่งที่โจทย์ถามและขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก ก็จะได้ว่า แปดคูณสิบเอ็ด เท่ากับ แปดสิบแปด คำตอบก็คือ สิบเอ็ด เล่มนั่นเองค่ะ อ่ะเขียนเป็นนะคะ เขียนแค่เลขสิบเอ็ดแล้วก็วงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก เวลาตอบตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ ต่อไปมาดูกันต่อในข้อที่สาม แม่จัดขนมถ้วยใส่ถาดเป็นแถว แถวละเจ็ดถ้วย ต้องจัดขนมถ้วยกี่แถวจึงจะได้เจ็ดสิบถ้วย อ่ะขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก
ตอบสิบ ตอบสิบ
วงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม หนูหาคำตอบโดยการท่องสูตรคูณแม่เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดค่ะ
เจ็ดคูณจำนวนใดเท่ากับเจ็ดสิบ
สิบครับ สิบครับ
อ่าเจ็ดคูณสิบเท่ากับเจ็ดสิบก็จะจัดขนมถ้วยได้ทั้งหมดสิบแถวค่ะ
สิบค่ะ คุณครูครับ คุณครูครับ
ค่ะ
ขออนุญาตไปปัสสาวะครับ
ไม่ต้องแจ้งครูค่ะ ไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ พ่อจัดไข่ไก่ทั้งหมดห้าสิบสี่ฟอง ใส่กล่องได้เก้ากล่อง
หกฟอง
กล่องละเท่าเท่ากัน แต่ละกล่องมีไข่ไก่กี่ฟอง เด็กๆดูนะคะ
หก
ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก วงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม เด็กๆทำแบบนี้ทุกข้อเลยนะคะ แล้วเราหาคำตอบโดยการท่องสูตรคูณแม่เก้า
เก้า
เก้า
อ่ะเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหก ห้าสิบสี่พอเราเจอคำตอบเราหยุดเลย
สี่สิบ
ก็จะตอบหกนั่นเองค่ะ แต่ละกล่องมีไข่ไก่ทั้งหมด หกฟอง อ่ะ
อืม
ครูก็ขอให้เด็กกลับไปทบทวนบทเรียนที่คุณครูปอยสอนในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ